เอาให้ตองเจ้านั่งอยู่ก่อนนี่ให้ตอง
ตอง
มันต้องมีคนไทยเลย
ไป
นั่งอยู่ก่อนเออให้น้องถามให้ผู้ถามก่อน
เดี๋ยวผมจะถามก่อนบัดนี้วันนี้ผมเดินทางมาไกลเลยครับผมได้ยิน
เออ
อืม
ชื่อเสียงเรียงลือนะ
อืม
แม่น
ที่ผมว่า
อืม ใช่ล่ะ
ไปไปตัด
ผู้ใดล่ะ
โอ้ยยังไม่ย่านหก
ตองสิขึ้นไปแล้วบ่
มีหอดงูหอดเอ้ยพุ่นล่ะ
เอาไม่ตองจะเข้า
มีหอนงู
เออ
ไม่ตองจะเข้านั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่เออนั่งอยู่นั่นเอออ๋อนี่ลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์อยู่นี่
อ่ะ
ให้ลูกศิษย์ลูกศิษย์สิมาขอเลข
ท้ายเลยนี่เออคุณเลย
เออ
สวัสดีครับ
เออสวัสดีสวัสดี
พ่อใหญ่ตองพ่อใหญ่ตองเขาบอกว่าฤาษี เฝ้าทรัพย์บอก
เผาเผาปราสาท
พ่อป่าช้า
บอกภาษาบอกภาษา
เนาะ
เออ
เก่าบอกคุณพ่ออยู่นี่
ครับ
ภาษาเก่าหัวหน้าผี
โอ
อืม
หน้าผี
้ยหัวหน้าผี
เป็นหัวหน้าผี
เออ
บ่แสดงว่าคุณพ่อกับหูเดี๋ยวผีอยู่แถวนี้หลายบ่
หูหูหมดนี่
อืม
บ่
เออเป็นหมู่กันหมดละอยู่นี่
โอ้ไม่จะพูดดีๆบ่ครับมาอยู่
อืม
เออ
เนาะ
วันที่ได้เป็นหมู่กันแล้วก็
อ่า
ตีกันจนปากแตกปากแตกปากแตน
เออตะกี้ตีกันมาอยู่ใหม่
บ่ครับ
อืม
บ่ถือกันมัน
ตีกันกับผี
บ่ถือ
มากวนทุกขึ้น
อืม
ว่า
อืม
เออนำกันโอ้จะว่ามันสู่บ่ได้จักเที่ย
ครับ
อืม
เอาไปมากันเลยลึงกันอยู่นำกันไปนำกัน
อ๋อ
อืม
อืม
ที่นี่ได้เสี่ยวได้หยังก็ให้
โอ้อยู่เจ็บในเสียวเป็นผี
อ่า
เออได้เสี่ยว
โอ้
คุ้มนั่นคุ้มนี่มีคุ้มกลางคุ้มนั่นมี
อืม
อืม
คือเจ้าบ้านเฮาล่ะ
อ๋อเขาก็จะอยู่เป็นชุมชนคือเขาเขา
เออชุมชนเขานี่
คือกัน เออ
อืม
ผู้ใดมาเฮ็ดอิหยังเขาบ่ได้ ก็มีอันเป็นไป
อ๋อ มีผู้ใหญ่บ้านมีนั่นมีนี่
เป็นไป มีผู้ใหญ่บ้านมี
อืม
เออขี่โกนักเลงมีหมดคือเฮานี่ล่ะ
ครับผม อ่าแต่แต่มื้อ
อืม
ขี่ยามีบ่
นี้ แต่มื้อนี้ลูกหลานมาดีเด้เนาะอุ้ยบ่แล้วคนลุก
เออมาดีบ่เป็นหยัง
มาหยังก่อ
เออ
มาขอเลขเด้
เออ
แนวทางเด็ดๆว่าพ่อใหญ่ต้องให้แท้แน่นอนเนาะ
เออเออเออ เออ
เห็นออกทุกช่องเลยดังแห้งแต่ตัวนี้
แล้วแล้วนั่นก็ที่ เออขอโทษก็จะไปขอให้
เออ
เออจะไปขอกุมารทองให้ก่อน
บ่
กุมารทองเพิ่นอยู่ไสครับนี่
นานเอาละท่านผู้ชม
อยู่ทางในพุ่น
กุมารทองอยู่ทางใน
ใน
มาขอของดีเพิ่น
เออ
เพราะว่าขออ่าเฮือนเพิ่นบ้านเพิ่นแคบเนาะเดี๋ยวสิให้ชัดชัยขึ้นไปขอกับกุมารทอง
พ่อเด้อ
อาสมแล้วเด้นะครับพี่น้อง
อาสมเพิ่น
บ่
นะครับเบิ้ง
อ่าอยู่ข้างในไป
คุณพ่อเว้าแล้วก็ได้เนาะฝนมันจะตกครับ
ฤาษีเฝ้าป่าช้า
อืม
อยู่ตั้งไงละบาท
ไป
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 ไปครับท่านผู้ชมตามไป
ไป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 ขึ้นไป
นี่ฮะกว่าจะได้เลขเด็ดเนาะ
ไปขึ้นไปเจ้าสองคน
อ่ะขึ้นไปเด้อ
มันแม่นบ่ล่ะ
โอ้แข็งแรงอยู่คุณ
ไป
อ่ะ
พ่อบ่เป็นหยังดอก
อ่ะขึ้นไปเอ้ย
ไปเจ้าขึ้นไป
เด้อลูกหลานมานี่เด้อ
ท่านกุมารเอ
อาเพ้ชรไป
ย
ไป
ไหว้พระขอไหว้
เอากล้องกล้องกล้อง
เกิดขึ้นมาได้บาทนี่
เออ
นะ
เอาขึ้นไปนำ
มันแคบ
เอาเอาขึ้นไปตั้งให้นำ
เออ
เบิ่งให้เบิดสุกล้องเด้อ
มัน ตั้งบ่ได้แล้วมันมีอีกห้องหนึ่งไง
ครับ
เฮ้อ
อืม
มันมีอีกห้องหนึ่งสองห้อง
มันเป็นจังไดมันลึกลับบ่
อืมเปิดไฟเจ้าขึ้นไปรถผมยังดอก
เอาไฟไส้ขึ้นมากับพ่อไฟไส้น่ะ
อ่า คนจริงลูก
โอ้
อยาก
บ่เห็นแล้วครับ
เฮ้ยห้องยังจัดใจ
เป็นจังได
ห้องหนึ่งเลยนี่
ของแท้
เฮ้ยของแท้เดีย
เออ
อ๋อไปว่ารับรองเดี๋ยว
ลูกเอากล้องเข้าไปด้วย
ขึ้นไปไปว่าวันดีกูมันแง่ดักจะบอกให้
ครับ ยายทีมาเด้
ฮะ เอา
กุมารถีบลงอย่าว่ากันเด้อ
กูมันเออ ไปดิ
อ๋อมาดีแล้วมาเยี่ยมมายามเพิ่น
มาดีแล้ว
อาเพชรขึ้น
สายสายโอ้ยไม่ไม่
โอ้ ย
ขึ้น
เพชรคนนั้นเอาผู้ชายขึ้นมาดีกว่า
พี่สมมติขึ้นไปก่อน
บ่กล้าขึ้น ไป
พวกมันนี่ยังอย่างอยู่เลย
เดี๋ยวเพิ่นเตรียมพิธีก่อนฮะ
เอาเพิ่นไม่เฮ็ดหยังดอกเพิ่นไม่เฮ็ดหยังดอก
หยัง
นะลองขึ้นเบิ่งก่อนครับ
เพิ่นไม่เฮ็ดหยังดอกเพิ่นไม่เฮ็ดหยังดอก
บอกมันมีไฟนะมันมีไฟของพี่สมุนมีไฟครับครับพี่
เออ
ลูกเอาไหมจากขอนแก่นน่ะมุนนั่นมันใส่หมอแบต
บ่
นั่นหมอแบตมันื
อ ม
แล้วมัน
โอเคเลย
ทาดเรื่องเรือหมอแบตมันพังก้อนพังก้อนนั่นน่ะแผงมันดีอยู่นั่นหอยอยู่
เปิดเปิดแฟลชมันอยู่ใส่เลยครับ
อ๋อ
มันก็ใส่ได้ตลอดขึ้นตลอด
สมมติ
บ่
ขึ้น
ครับ อืม
เพชรยานมันไปจับมือเข้าไปเพิ่น
ตั้งเลยเนาะเทียนกูมันยังจะอยู่เนาะบัด
ยานเพิ่นนั่นบ่เพชร
ล้นก่อนบอกคุณพ่อ
อืม
ไม่ที่ต้องถืออันนี้สูงๆอ่ะ
บ่ผมกำลังหาหมองเปิดแฟลชอยู่
เดี๋ยวก็
บ่ต้องเปิดแผ่นดอกเอาตัวเอาตัวเดียว
นี่วินต้องยกสูงนะ
เอาตัวนี้ตัวเดียวเอา
งวดที่กัน
บ่
อืมถือไว้งวด
บ่เป็นตัวเลยบ่
บอกเป็นถือว่ามัน เฮ็ดเป็นปัญหาให้เฮาต้องยกมือยกนี่ขึ้นตอนนั้นนิ้วตอนนี้นิ้ว
โอ้บ่ นะครับ
ว่าจังไดก็นู่นว่า
ได้บ่คุณพ่อ
โอ้ฉันเตรียมตัว
ถ้าหวยเขางวดนี้เพิ่นต้องการโซลาร์เซลล์เด้อครับเด้อ
บ่
เนี่ย เอฟ ซีทุกคนแต่ยินโทรกันเนาะ
อ๋อ ครับ
ผู้ใดสิบอกพ่อใหญ่ตองบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube ทางเว็บเพจหยังกะ
เห็นเขาออกโทรทัศน์
เพิ่นขอโซลาร์เซลล์เนาะ
ครับ
ให้เบิ่งอยู่
อืมๆผู้ละดวงสองดวงมาให้เพิ่นแน่เพิ่นว่า เออ
เดี๋ยวก็ได้
อืมบ่เอามาไว้หลายๆโลดคุณพ่อ
ใส่
แต่ว่าเขาคืองวดบางนึงนี่ทั้งบนทั้งล่างนี่คุณพ่อนี่โอ้สุดยอดเนาะบางนึงครับ
เก็บมันใหม่เลยเด้อเก็บใหม่ดำๆมาด้วย
แล้ว
ไปใหม่เด้อ
ลืมแล้วก็ เขามาขวนหลายก็เลยบอกเขาเขาจะมาเฮ็ดหลาย
ครับ
เราสูญกันแล้วมาเข้าความฝันจด
ศูนย์
ขันดอกไม้เขายกลงน้ำ
บ่
เออคือเศร้าเด้อบ้านนี้คือจะมาเฮ็ดอีกเด้อบ่เชื่อผู้เด้อว่าจัง
ครับ
มันก็บ่มาอีกก็เชื่อ
อืมครับ โอ้ย
อย่าง
อืม
อิหยังล่ะ
อืมยังละทางนั้น ไม่กลางกลางเว้นไหนนี่ มากับมาดีๆเด้อจะมาหาย
ไม่ดอกลูกหลานก็มาหา ขอโชคขอลาภ
ปวดขาแล้วเอาขานั่งลงก่อน
อืมอิหยังเหรอ
นั่งลงก่อน
โอ้ยกุมารทองก็จะหายเถอะโต
คือหายแท้กุมารนี่
ใจเย็นๆเด้อท่านกุมารบ่ได้มาเฮ็ดหนังดอกมาขอโศกขอลาภกับ ฤาษีนี่แหละตาต๋อง ฝนกับต้องพ่อฝนกันมื้อนี้
แบบนี้ก็คือ
เรียกว่าฮักคุ้มลงเลย
เฮ็ดหยังน้อนั่น ฤาษีตอง
หาเที่ยงกัน
ฤาษีตองป่าช้าแตก
เที่ยงหาที่ จับไปถือแล้ว
ครับ ครับให้ถือเพิ่นว่า
หายอีกก็ ถึงได้อีกก็
ก็สิได้ตัวเลขนี่บ่ธรรมดาเนาะ
กุมารนี่มีชื่อว่าจังไดเนาะคุณพ่อ
อิหยังคือน่ะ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  นั่งอยู่ดิ
เอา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 
เอ๊ะ มึงหนังจะออกมาแล้ว
เอาลุกดิล่ะ
อิหยัง ฮะ
อืม
เอาเข้าไป
เสียงหยังคุณพ่อ ฮะ
จักแล้ว
ผู้ใดแกล้งอิหยังข้างหลัง
เก็บอยู่บ่ได้ไปอาลาแล้วก็เป็น
ฮะ ผู้ใดแกล้ง
ไผสิเห็นนั่งอยู่นำกัน
พุ่นเพิ่นก็อยู่พุ่นนี่ล่ะ
เออ
อิหยังกุมารเหรอวะ กุมารทองตัว บอกเพิ่น
อืมสินะ
ได้บ่ เออ เออได้ละบัดนี้
เอาขอลงก่อนมาเป็น
หึ
สิลง
ที่ซุ้มของถึงเด้อ ซุ้มของตัวเก็บแก๊สให้แน่
ฮะ
เอาเอามาแล้วถอยนี่ก็ตั้งไว้ก็ถอยบ่
เนี่ย เห็นไหม
มันจังบ่แคบ
มันจังสิบ่นี่เพิ่น
เอาเจ้าตั้งไว้เอา
อ้าว ของเพิ่นนี่ดับเหรอ
มาแล้วเด้อเพิ่นมาแล้วมาขอโชคลูกหลานมาขอ ให้แนวทางตัวเลขเด้อ
โอ้โอ้
ปู่ใหญ่ปู่ใหญ่ปู่ย่าตายาย
กุมารทอง
กุมารทอง
ถึงนั่งลงก็ได้
มันนั่งอยู่บ่ล่ะ โอ้บ่เห็นหูเลยเด้อ
มันนั่งบ่มันนั่งอยู่ครับคุณพ่อ นั่งอยู่ แต่พูดถึงว่าเรื่องเลขของคุณพ่อตั้งแต่ให้มานี่ เข้ามาทุกงวดบ่
โอ้เขากันพิษกับพิษน้อยๆ
ครับ
บ่หลายงวด
อืม
เป็นเลขหยังล่ะเนาะเนาะมาเกี่ยวเอ้ย
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะผุถิ่มครับ
มันเป็นเลข มันเลขหยังเนาะนี่เนาะ
อืม
อ่า
เหล็กมันสิฮ้อนแล้วมันผุถิ่มเลยนั่น
อ๋อฉายาว่า
บ่ทันได้ชัดเจนตัวแรก
หัวหน้าผีเพิ่นว่า
หัวหน้าผีเสี่ยวผี
หัวหน้าผีเซี่ยวผี
อืม
คุยกันหูเรื่องอยู่บ่คุณพ่อ
อืม
บ่
เออ
นี่บอกเลขบอกเบอร์ก็สิแม่นที่น้อ
ไปก็ไปก็มาคำพ้องเลย
ครับ
มันฟ้องอยู่ข้างล่างครับ
อืมก็เอาพ่นให้ฉันเอาขี้เถ้า ไปวานเขามันวานขึ้นเลยนุ่ม เกือบตายมันตาบอด
เอ้าบ่
มันมาเฮ็ดขึ้น
คือไปเฮ็ดจั่งซั้นล่ะครับ
หัวมันนั่งอยู่ต้นนี้เมียมันนั่งอยู่ต้นนี้
ครับ
แล้วไปเราปูนคุ้มพุ่นขึ้นขึ้นเหนือพุ่นื
อ ม ครับ
เอาเอาเอาขี้เถ้าไปขี้เถ้าไป ไปกับไปฆ่ากันไปถูก
ครับ
หาเขาบ้านนี่มันมาเข้าความฝัน
ครับ
จะไปเที่ยวไปหามักนั่น ที่นี่ก็ไปถาม คนหลงบ้านอย่างนี้ไปบ้านหมอนั่นเด้อว่าแต่พูนไปคุ้มพุ่นมันว่ะ
เห็นไหม
เห็นอยู่เป็นมึงวาง
เอาเอาเอาไฟไปหาแก
ตัวขา
ตัวกันเนาะ
มันทั้งมันเป็นเลขที่ใช่หรอ
พยายามไม่
นี่ละเลขที่คือคือเอาในอัน รูปประคำมันรูปประคำก็บ่ได้เอาขึ้นมา
เห็นเห็นบ่เบิ่งเห็นเพิ่นบ่
คือในรูปประคำน่ะหนึ่งสี่หนึ่งอ่ะ
เห็นไหม
บ่
มันแก่นมาเอา บ่มีแนวไฮไลท์บ่แก่นลูกไปหาเอารูปประคำให้ฝันก็บ่ฝัน
บ่
ไปได้ก็รูปประคำเอาว่าได้ตัวนี้ละแก่นกันหนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
ทำไมมันโยกโยกอย่างนี้วะ
เด้อสิ ไปเขาก็ถือปรับเลย
บ่
หนึ่งสี่หนึ่งก็ได้
งวดนี้คุณพ่อมั่นใจบ่งวดนี้
โอ้ก็ว่ามันใจผู้ใดล่ะบาด
สองตัว
สี่
สี่สาม
สี่สามมาแล้ว
นั้นบ่
อืม
เครื่องมันเป็นแบบนี้ละบางหนึ่งเก้าหนึ่ง นี่หนึ่งมัวมัวดอก
สี่เหรอครับแมนสี่เหรอครับ
แต่สี่มั่วเด้
เออที่มัวละที่ละ
สี่มั่ว
จาก
ที่สามนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฝนกับฝนฝนตกได้ตกดี
สองตัวตัวนี้เห็นอยู่สี่สามเป็นการขอโศกขอลาภกับกุมารทองนะครับของ อ่า พ่อใหญ่ต๋องฤาษีเฝ้าป่าช้าฮ้อนมันฮ้อน
หนาว หึ
อืมห้อง
บ่แม่นบ่แม่นอีกครั้งหนึ่ง
เอามันคืออวยหนีอ่ะเอามันอวยไปเรื่อยเด้นั่น
ตัวตั้งมันฮ้อน
อ๋อมันละลายเทียนละลาย
สี่สามอีหยังล่ะน่ะ
หกหกหก
หึ
หก
ทางเทียนกันละลายที
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืมเทียบเทียบเทียบเลย
รูปแตกเลยแตกแค่สามตัว
แต่แต่ก็เพราะเป็นเป็นหางคือหางเลขหกนะ
แมน มันจะได้โซลาร์เซลล์เลยเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
แปดแปดแปด
สี่สามแปด
แตกแตกแตกพาเครื่องเลย
แปดบ่
แปด
ทูบแตกพาเครื่อง เนาะ
นั่นเองนั่นเองอย่างล่ะท่านเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่ง มันต้องซูมเอาแล้วมันเข้าบ่ได้ ซูมมันสิแตก ไปไปตัดเอาเด้อหัวหน้า ให้แล้วอ๋อนี่คุณพ่อเขียนให้แล้วเออชัดเจน มันต้องซูมดอกคุณพ่อตาอันนี้ให้แล้ว อืม
ตัวใดล่ะ
สี่สามแปด
สี่สามแปดแล้ววะ
บ่
สี่สามแปดเด้อ
สี่สามแปดเด้อ
เลขเสียงโชค
ใส่เป็นไงยกได้แล้วบ่ทางทางนาง
เออ อ่ะ
อะ
นี่
ใส่
อืม อืม สี่สามแปดเด้อ
เออสี่สามแปดโลก ทูบยังโชคเดิน
เอียงอ่ะเอียงเอียงอีกหน่อยนึงครับ
ฮะ
เอียงเอียงเอาเอาข้างเอาข้างทึ่งเอียงเออเออ เออสี่สามแปดเนาะ
สามแปด
อื
โอ้นปูนโอ้ยถูกปะพาเครื่องครับท่านผู้ชมเคยเห็นบ่ทูบแตกครับผม
ม ถูกพาเครื่องเลยอู้ถูกแตกแตกอีหลี
แตกแค่เป็น
อืม
แตกเลย
ว่าหาง
มามามา
แตกกลางเลย
แตกแค่เลขกันนั่นขึ้นไปแล้ว
ถือว่าสุดยอดเลยนี่แตกแท้สามตัวนี่
แตกตลอด แตกกลาง
โอ้จะได้
เพราะมันเป็นหางคือหางเลขหกเลขหกมันเป็นเลขแปด
มันเป็นเลขแปดครับสี่สามแปดถูกแตกกลางตั้งแต่ ล่างหมดบนเลย <coughs> สถานที่ <coughs> มันคับแคบนะครับท่านผู้ชมก็เลยเข้าไปบ่ได้
เอาคุณพ่อเขียนให้ก็คือกันละ ไป
อ่ะ
เอาเลย
เป็นจั่งใดทั้งขึ้นไปเบิ่งทั้งเลขทั้งเบอร์
เอาออกก่อน
ทั้งอาสมเพิ่น
ต้อง ให้ท่านฤาษีเพิ่นบอกฟังเลยครับว่ามัน
บ่
ถูกแจกค่าคืนนั่นเด้
ถ้าแตกแบบนี้แกก็บอกว่ามันแตกตลอดออกตลอดเด้
อ๋อแตกเท่าใดออกเท่านั้น
ออกตลอด แมน
อืม
ทีแรกว่าจะหางเลขหกมาได้มันทุกแปด
บ่
เออ
ถูกแตกอีกแล้ว
แต่ภาคกลางหรือบ่ค่ะ
เอ้าเป็นจั่งใดฤาษี
แตกกลางทาหัวทาไต
ฮะ
ยกด้วยครับยกให้เข้าเบิ้งก็ได้
ตัวเลขเป็นยังไง
ทูบทูบเป็นเอาตัวใดเลขเอาเบิ่งนำแหน่
แตกเป็นยังไง
เนาะแจ้งระบาดนี่นั่น
แจ้งแล้ว
โอ้ยสดจะได้ครับ
มันสิเป็นจั่งซี้บ่
นี่ละเลขทูบเด้อนี่
มีความหมาย
สี่สามแปด
ขอเสียงโชคเออ
ลูกทูบขอกับกุมารบ่
เออของกุมันนี่
เพิ่นบ่ขอหยังหลายเพิ่นขอ
อืม
สี่สามแปด
โซลาร์เซลล์
อืม
อืม
อ๋อขอโซลาร์เซลล์ถ้าออกมา
อืม
อ๋อ
สี
ขอโซลาร์เซลล์เด้อ
ขอบคุณกุมารหลายๆเด้อ
อ่าขอบคุณครับฤาษีตอง
ครับขอบคุณครับผม
เลขธูปแตกผ่ากลางเลยัเด้อค่ะ
ขอบคุณคร บ
โชคดีโชคดี
ขอบคุณค่ะ
แต่ผ้ากลาง
แตกผ่ากลางนะคะเข้าไปว่าในสถานที่แคบ
เออ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ